ตอนนี้นะคะเราก็จะมาล้างไส้กรองกันนะคะทำความสะอาดไส้กรองนะคะ เนี่ยค่ะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นไส้กรองที่1นะคะ คนล้างเราก็นะคะกล้ามขึ้นเป็นมัดๆนะคะ นี่ค่ะ แค่หมุนนะคะ เห็นไหมคะง่ายมากค่ะ แค่หมุนออก นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในดำไหม นี่ค่ะอันนี้กี่เดือนแล้วคะ จำไม่ได้ <laughs> เพราะปกติคนล้างจะเป็นอีกคนนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะโอ้โหเห็นไหมดำมากเลยอะนี่น่าจะประมาณ2เดือนนะคะ วิธีการล้างนะคะง่ายๆค่ะ แค่ตบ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 นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ใช้มือตบตบตบนะคะเอาไปรองน้ำแล้วก็มือตบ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 เฉยๆไม่ต้องไปขูดนะคะ เห็นไหม ขาวจั๊วเลยนะคะ เมื่อกี้คราบแบบเหลืองๆนั่นคือแบบคราบที่กรองนะคะจากน้ำประปานะคะ ทีนี้เราก็จะรู้เลยนะคะว่าน้ำประปาของเรานะคะเป็นยังไงนะคะ ใครนะคะที่ชอบดื่มน้ำประปาที่คิดว่าน้ำประปาสะอาดนะคะดื่มได้ต้องคิดพิจารณาใหม่เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าขนาดไส้กรองแค่ประมาณ 1-2 เดือนยังเหลืองขนาดนี้เลย แล้วถ้ากินน้ำประปาแล้วไปอยู่ในท้องเรานะคะนึกสภาพนะคะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยจ้า คนล้างเราก็ขมักเขม้นมากนะคะ ขาวจั๊วแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะใส่เหมือนเดิมนะคะ วิธีใส่ก็ง่ายๆค่ะ นี่เลยค่ะ แค่เสียบเข้าไปนะคะ ด้านบนปุ๊บ เห็นไหม แล้วก็ปิดฝานะคะ นี่ แล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่แน่นนะคะ เราก็ต้องใช้ นี่ ตัวช่วยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีที่ล็อกให้นะคะ แล้วก็หมุน นี่ แล้วก็มีที่เสียบนะคะ เก็บเรียบร้อย เห็นไหมคะ ไส้กรองก็จะมี3ไส้กรองด้วยกันนะคะ นี่ ฝาครอบปุ๊บ สวยงามแล้วค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ สำหรับเครื่องอัลคาแม็กของเรา